รีวิว sugar apple ผลใหม่ใน Roblox หลังจากที่รอมา1วันเต็มๆ ไปซื้อก็ได้วะ ไม่ออกสักที รอแล้วรออีก ซื้อก็ได้ โอ้ย นี่เลย sugar apple ผลใหม่ เดี๋ยววันนี้ใบจะมารีวิวต้นนี้ให้ดู เย้ แล้วใบก็ได้มาแล้ว เมล็ดมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวใบเอาให้ดูแป๊บนึง นี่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 เอาไปปลูกกันดีกว่า ไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ต้นมันจะต้องใหญ่มากแน่เลยอะเหมือนเคยเห็นคลิปของชาวต่างชาตินะ เดี๋ยวใบปลูกตรงนี้ละกัน รดน้ำรดน้ำรดน้ำ ไปดูซิว่าต้นจะใหญ่ขนาดไหนแล้วต้นจะเป็นยังไง ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ใบรดถูกที่เปล่าวะเนี่ย เอาทุกคนมันไม่ขึ้นอ่ะรดจนที่รดน้ำจะหมดแล้วนะ มันไม่ขึ้นน่ะบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยต้นมันหายไปไหน สรุปมันไม่ขึ้นค่ะทุกคน ไม่รีวิวแล้วไปหาดูที่อื่นเลย